วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ซึ่งเมื่อคืนเราก็ได้มาพักที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า ตอนเช้าของประมาณสักหกโมงกว่าๆนะคะ คลื่นลมแรง นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ทำอะไรอยู่คะ เรารู้จักกันไหม
นะไม่รู้จักไปไหนก็ไป
งั้นไปแล้วนะ
อ่า
อ่ะ คนเล่นทราย คนเล่นทราย มีคนเล่นทรายที่หาดจอมเทียน